เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไร่ชาปางตาดแล้วครับลมแรงมากอากาศเย็น ตรงนี้นะครับจะเป็นทางดินลูกรังแล้วนะครับเป็นดินสีแดงเลยดินเปียกๆเลยโอ้โห ดินล้วนๆหูเย็นว่ะด้านล่างเป็นน้ำแล้วเนี่ย ที่เราอยู่เนี่ย โอ้ยโค้งโหดมาก อีกหนึ่งกิโลถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คิวรถเชียงดาวแล้วนะครับหรือว่าบริษัทยานยนต์นครเชียงใหม่จำกัดที่นี่เขาเรียกคิวรถเชียงดาวจากที่ท่ารถช้างเผือกเรานั่งมาตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง อากาศหนาวมากนะอันนี้เรารอที่พักมารับก็คือที่บ้านปางตาดนั่นเองเพราะว่าจากตรงนี้ไปก็คิดว่าน่าจะสักสิบกิโลนะไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวเขาจะเอารถกระบะลงมารับเราเราไม่ได้ขับรถขึ้นไปเองเดี๋ยวที่พักเขาจะลงมารับเราต้องรอตรงนี้แหละประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วส่วนค่าบริการรับส่งรถนะครับที่ทางที่พักเนี่ยเขาเอากระบะลงมารับเราเนี่ยก็เขาคิดบริการเนี่ยเวลาทั้งไปทั้งกลับนะครับห้าร้อยบาท นะคือไปแล้วก็กลับมาส่งเราที่เนี่ยเนี่ยห้าร้อยบาทนะเพราะว่าเราไม่ได้เอารถขึ้นไปเองหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ลุยขึ้นไปนะเราให้เขาลงมารับนะครับก็มีค่าบริการห้าร้อยบาทเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดว่าจะใช้บริการก็เราต้องบอกเขาก่อนนะฮะทักเขาไปก่อนนะครับว่าเราจะมาถึงกี่โมงนะครับให้เขามารับกี่โมงเนี่ยนะฮะจะได้ไม่พลาดนะให้เขาลงมาถูกเวลาเราจะได้ขึ้นไปที่พักไม่เย็นมากนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปเจอกันที่ปางตาดครับผม ไปฮะ ไร่ชาปางตาด ขึ้นรถด้วย โฟร์ wheel ตอนนี้เราออกจากบริษัทยานยนต์นครเชียงใหม่นะครับหรือว่าท่ารถเชียงดาว ตอนนี้กำลังจะเดี๋ยวพี่เขาพาไปแวะตลาดก็
หาอะไรกินก่อนเพราะว่าข้างบนไม่มีอะไรขาย
ไปหาอะไรกินก่อนขึ้นไป ข้างบนไม่มีอะไรขายต้องตุนจากที่นี่ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่เขาก็ไปหาอะไรกินเหมือนกันที่ตลาดก่อนที่จะขึ้นไปไร่ชาดูสภาพนะ <laughs> มาแบบ outdoor จริงๆอันนี้เขาก็มีเป้มีอะไรเห็นไหม
อืม
มีเป้ขึ้นไปขึ้นไปแคมป์ข้างบนนะฮะ ซื้อวัตถุดิบขึ้นไปเดี๋ยวพี่เขาจะไปแวะตลาดกันโดยนั่งรถ โฟร์ wheel แบบนี้นะครับ ไป ดูดิภูเขาแบบ เป็นแบบว่าเป็นกำแพงเลยภูเขาอ่ะ
ใช่ นี่ตลาดนัดเชียงดาว
มีหมอกมีแบบโหวิวโคตรดี
มีบานาน่าด้วยนะ
เหรอ เออมีมีดูดิวิวแบบวิวภูเขาอ่ะอย่างดีอ่ะวิวภูเขาอ่ะ ข้างหน้านี่จะเป็นเหมือนกาดกาดคือตลาดนะ ไม่รู้ว่าตลาดไหนเหมือนกันที่พี่เขาจะพาไปแวะนะครับ ไม่ต้องขับรถขึ้นไปก็โหฟินอีกแบบนึงนะสัมผัสบรรยากาศ บนดอยเชียงดาวนะฮะ เนี่ยตรงนี้เป็นร้านขายของหมดเลยถ้าเกิดจะซื้อตุนแนะนำว่าให้หาซื้อตุนจากร้านขายของบริเวณขนส่งนะครับเพราะว่า บนดอยนั้นร้านขายของคือไม่มีเลยถ้าพี่เขาบอกก็คือไม่มีเลย ไปดูตลาดว่ามีอะไรกิน น่าจะเป็นตลาดนี้แหละ กาดฟ้าเชียงดาว
ซื้อน้ำหวานด้วยนิดนึง
มาซื้อ ซื้อของเออซื้อของขึ้นไปตุนข้างบนครับ ได้แล้ว
ค่ะ
ไป ได้ลาบคั่วแล้ว ต้องหาซื้ออย่างอื่นไปเพิ่ม ตรงนี้มันเหมาะกับซื้อวัตถุดิบไปทำนะ เอาจริงๆอ่ะ
เนี่ย
ได้ลาบคั่วไปแล้ว มีวัตถุดิบในน้ำจิ้มสำหรับหมูกระทะ
เอ้ยหมูกระทะ
โอ้โห มีข้างบนมีข้างบนมี อันนี้จะเป็นวัตถุดิบของสดมีไข่ด้วย จากตลาดเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไร่ชาปางตาดแล้วครับ ลมแรงมาก อากาศเย็น ได้เวลาขึ้นไร่ชาปางตาดแล้วทุกคน อันนี้เราขึ้นดอยแล้วนะครับ ต้องแบบใช้โฟร์วีลขึ้นนะฮะ ถ้าจะเอารถมาต้องเป็นรถที่ค่อนข้างมีพละกำลังสูงเหมือนกัน ว่าไงเด็กน้อย โอ้นี่คือขึ้นทางชันมาก ต้องใช้เกียร์แบบเกียร์หนึ่งเลยอะ ต้องใช้คนที่มีประสบการณ์ในการขับด้วย เพราะว่าบ้านทุกหลังคืออยู่บนทางชันหมดเลย การขับก็จะต้องมีประสบการณ์มากๆนะ ถ้าจะขึ้นมาบนดอยสูงๆแบบนี้นะครับ บริเวณก็เป็นพื้นที่ทางชันนะ เป็น ไร่ลำไยส่วนใหญ่กันถ้าบ้านทางเหนือเนาะ บ้านอุ้ยบ้านอะไรแบบนี้เขาจะทำเป็นไร่ลำไยไร่ลิ้นจี่นะครับ แล้วก็ดีไซน์บ้านก็จะสวยแบบคลาสสิกแบบโห original ทางเหนือโดยแท้เลย แล้วก็สวนกันแบบทางแคบๆแบบนี้ นี่คือการเดินทางขึ้นไปนะ ระยะทางไม่แน่ใจว่ากี่กิโลเหมือนกัน มีทางแยกแล้วเป็นทางปูนนะ ไม่ใช่ทางดินละ เป็นทางปูนหมดละ ก็พัฒนาไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้ ก็มีร้านกาแฟพอเพียง
ไม่ได้แบบว่ามาก
ใช่ใช่ คือทุกอย่างถูกพัฒนาไปหมดแล้ว นี่แค่เริ่มต้นนะ แล้วก็คุยกับพี่เขานะ เขาเป็นหลาน เป็นหลานของเจ้าของที่พักนะเป็น
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง เป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักมาก แล้วเขายืนหยัดที่จะทำแค่สามหลังนี้นะครับ บอกเลยว่าโฮมสเตย์นี้ที่พักนี้จะมาพักมาเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่ มีบ้านให้แค่สามหลังเท่านั้น เป็นไร่ลำไยหมดเลยอ่ะ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ภูเขาด้านหน้าเป็นภูเขาหมดเลย นี่ เป็นไร่ไร่ลิ้นจี่ไร่ลำไยหมดเลย ที่นี่เขาจะปลูกลำไยกัน อุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าอยู่ติดภูเขา มีพื้นที่สีเขียวแบบ ลานกลางเต็นท์ก็มีนะ อันนี้ก็เป็นแคมปิ้งเหมือนกัน เออ โอ้ยนี่วิวภูเขาแบบ ภูเขาภูเขา สวยมากอ่ะ เรากำลังพุ่งเข้าหาภูเขาแล้วทุกคน โอ้วิวสวยแล้วก็เห็นหมอกด้านบนไม่ใช่หมอกสิ เราจะเห็นเมฆด้านบนคือขับนี่ต้องคอยดูนะเพราะรถมันสวนกันแบบเมื่อกี้เลยนะ ต้องชำนาญมากๆต้องมีประสบการณ์เลย ขับขึ้นสูงไปเรื่อยๆยิ่งเข้าไปใกล้ๆก็จะยิ่งเย็นอากาศยิ่งเย็น โอ้ยทางลงโคตรชันเลยดูดิ <laughs> โอ้ ดูดิทางขึ้นมีดอกไม้สีเหลืองสวยๆ โอ้ ที่นี่ก็จะมีที่พักเยอะนะ
ค่ะ
มีจุดชมวิวเยอะ
เนี่ยดอยหลวงชูชูเรา
เออ
ขึ้นไปทางนี้กลับออก
เออคือตอนนี้มันก็จะมีแยกย่อยขึ้นไปอีกมีบ้านพักบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลยมีไร่ส้มนี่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  ทางจะเริ่มล่มขึ้นแล้วจะเริ่มมืดแล้วนี่ นี่หลบกิ่งไม้ดีๆ <laughs> นี่ครับโอ้โห หาโหดมากทาง
พี่ล่มแล้วว่ายิ่งแล้วว่า
เฮ้ยเย็นว่ะอากาศเย็นชื้นมากเลยอ่ะ โอ้ยตรงข้างล่างเป็นลำธารน้ำทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู มันเป็นลำธารน้ำ ทางมันแบบยิ่งเล็กลงยิ่งสูงยิ่งเล็กลง
ขับได้ไหม
ขับได้ขับได้แต่ว่าต้องช้ามากๆอ่ะคือจะให้ขับมาก็ขับได้แต่ว่าเราต้องดูทางบางทีรถมันสวนกันแรงมากๆคือด้านล่างนี่เป็นลำธารนะทุกคนที่พักติดลำธารนะ โห โอ้ ที่ขึ้นมาได้อะต้องไปจอดโรงเรียน
อ๋อใช่ใช่
แต่ก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะ
เออ
ต้องต้องให้ที่พักลงมารับ
ใช่
โหเย็นว่ะด้านล่างเป็นน้ำนะเนี่ย ที่เราอยู่เนี่ย ด้านล่างจะเป็นลำธารน้ำหมดเลย โอ้โหนี่คือโหดจริง โอ้ยดูดิช่องแสงพระอาทิตย์สวยมาก
ที่ โค้งอันนี้ยังโหด
โอ้ยโค้งโหดมาก เกาะให้แน่นยัง มาโครงการชุมชนป่าแม่นะ
ค่ะ
ทางนะครับทางเล็กมาก ก็ให้เขามารับมาสุกแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้หูเริ่มอื้อแล้วคือสูงไปยิ่งสูงหูเริ่มแบบยิ่งอื้อ
รถแดงมาได้
เอารถแดงมาได้นี่บอกรถแดงมาได้ มีหลายจุดให้ checkpoint นะครับโค้งโค้งโค้ง ตื่นเต้นทั้งทางน่ากลัวทั้งทาง ให้ดูลำธารข้างล่าง เป็นแม่น้ำลำธารอย่างสวยอ่ะ
อุ้ย
โอ้เย็นมาก ได้ยินเสียงน้ำอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงน้ำอ่ะ ผ่านช่องเขาช่องแคบแล้ว นี่ฮะเราจะกำลังจะเข้าป่าดึกดำบรรพ์กันแล้วทุกคน
เอาดิครับ
ดู เป็นช่องน้ำแล้วมีน้ำไหลผ่านจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นฝายน้ำที่มันแบบไหลผ่านช่องเขามา ทางอาจจะลื่นด้วยนะ โอ้ผ่านช่องเขา โอ้โคตรสูงอ่ะ โอ้สูงมาก อ๋อเป็นบ้านแบบ ชั้นลอยแบบบ้านยื่นออกไป โอ้ ไม่เป็นลำธารแล้วอ่ะ เป็นน้ำไหลแบบตามช่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะผ่านโฮมสเตย์หลายหลายอันอยู่เนาะ
ระเบียงทาง
ผ่านโฮมสเตย์หลายที่อยู่
ระเบียงทางป่า
ระเบียงจำปา วิวสวยนะตรงนี้ อุ้ยชันชันชันมาก
แล้วแบบทางขึ้นเยอะมาก
นี่ชันมากอันนี้ชันมาก อ่าโคตรชันเลยแล้วมีบ้านพักตามแบบ อุ้ยน้ำตกอยู่ข้างล่างทุกคน มันจะมีสักกี่ครั้งที่จะได้เห็นอะไรอย่างนี้นะ เนาะเราไม่ได้ขึ้นมาสูงขนาดนี้เราไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลยอะ ดูสิ สายตาลงไปเห็นคงจะฟินมันในกล้องมันจะไกลหน่อยแต่ถ้าเห็นในด้วยสายตาเปล่านี่คือฟินมากอะ
เนาะ
ในกล้องมันไกลๆหน่อย คือเห็นด้วยตาเปล่านี่คือโคตรโอเคมากอะดีเลยอะ
อ๋อ ทางเข้า
ผ่านหมู่บ้านผ่านหมู่บ้าน มัน สุดยอดกว่าสปันเลยตรงที่ว่ามันสูงนะ
เออ กระต๊อบ
วัดวัดวัด
แม่แม่
เอาละ ใครวิ่งเทรลนะ
เอาลำซุย
เอาละจุ้ย
อืม
ทางชัน โอ้นี่เพิ่งถึงวัดแม่แม่เองนะครับทุกท่านอันนี้คือแค่จอดรถทิ้งไว้แล้วเราต้องขึ้นไปอีกนะ อันนี้คือแค่แบบ
อันนี้คือบางคนมาเที่ยวตรงนี้
แค่บางคนมาคือถึงแค่นี้นะแต่เราอะต้องขึ้นไปอีก น้องหมา
มาเด๋อ
ดูสิมันเป็นแบบ บ้านพักสวยๆทั้งนั้นเลย ผ่านหมู่บ้านมินิมอล อ่าผ่านหมู่บ้าน
อันนี้หรือเปล่า
บางคนเขาก็จอดรถไว้นี่นะ ต้องหลบอะ ต้องหลบกันนะนี่ทางมันแค่ผ่านได้แค่คันเดียว
บ้า
ผ่านได้ผ่านได้
โอ้
ดูสิ ร่มรื่นมากๆ อย่างสวย ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะครับที่นี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะผ่านลำธารด้วย ข้างล่างเนี่ยจะเป็นที่พักติดลำธาร ดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ
มาแล้วดิ
ปีนปีน
อันนี้ก็เป็นแบบไฮโซ
อ่าไฮโซไฮไฮโซไฮสาหน่อย
แม่แม่
อ่าแม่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  ที่พักสวยๆเยอะเลยนะครับที่นี่
คาเฟ่สวยๆจังเนาะ
เออ อุ้ยแต่ที่พักเขาคือดีอะ
สวยดีอะ
ลำธารนะฮะ จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็ผ่านลำธารด้วย โห อ๋อ ยังชัน ยังชัน
ไกลไกล
ชันมาก เป็นการนั่งรถที่แบบทั้งมันแล้วก็ทั้งฟิน อันนี้คือชันละ
จริง
ดูในกล้องไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้ชันมากครับ ไป เออ
โอ้ถ้าเกิดเขาขนคนเยอะมันก็จะ
ใช่ใช่
มาบังข้างหลัง
จากโรงเรียนบ้านแม่แมะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบ้านปางตาด คือชื่อของที่พักโฮมสเตย์หรือชื่อซอยอะไรเนี่ยเขาจะใช้เป็นคำว่าเป็นปางในนะของเราจะเป็นปางตาดเมื่อกี้เราผ่านปางในมานะครับโหชันจริง ชันจริงอันนี้ ไร่ชาตะวันแม่แมะอ่านี่เราจะผ่านกันไปเรื่อยๆซึ่งเราก็จะเจอคนที่บอกว่า <laughs>
เดินป่ากันอยู่
เดินป่านี่นะเห็นไหมมีกิจกรรม adventure ซึ่งเราไม่เดินละ <laughs> เราขึ้นรถ ที่พักก็จะถูกสร้างขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เพราะว่ามันสวยงาม บอกเลยถ้าใครจะเอารถเข้ามานะให้คิดอีกทีคิดดีๆคิดอีกที ถ้าใครจะขับรถขึ้นมานะครับ
ถ้าขับถ้าขับไม่เซียนก็อันตรายหน่อย
ขับไม่เซียนก็เรียบร้อยอะ
เอาพ่อไปพกอ่ะ พกร้อนนะ ไปเป็นส่วนหลงแล้วเก้าอ่ะ โรงเรียนอ่ะ ฐานเพาะฮะ
พูดเพราะมาก เคียงฟ้าธาราชื่อรีสอร์ทเยอะมากไปโอ้โหทางชัน อ่า ทางชันมากทางตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นป่าดิบชื้นอย่างเงี้ยไปตลอดสี่กิโลเลยนะครับกว่าจะถึงไร่ชาปางตาดที่เรากำลังจะไปบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ นะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ เป็นแบบเนี้ยไปอีกสี่กิโลนะทุกคนทางชันมากๆแล้วคือทางมันเหลือไว้ให้แค่รถผ่านได้แค่คันเดียวอ่ะ แค่มอไซค์ผ่านเลยอ่ะ รถยนต์นี่แทบจะพอดีคันอ่ะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยไปอีกสี่กิโลนะฮะต้องคอยหลบกิ่งไม้ ต้องโยกหลบเลยอ่ะ เนี่ยเรามาจากเมื่อกี้นี่ทางชันมาก มันอากาศมันเย็นขึ้นเรื่อยๆอ่ะเหมือนเปิดแอร์ประมาณยี่สิบห้าองศาอันนี้ไม่ได้โม้นะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่
ยี่สิบห้าองศาน่าจะได้เลยนะฮะอุณหภูมิตรงเนี้ย
น้ำมัน ปูนมันหายไปแล้ว
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่องศา
ปูนหายไปแล้ว
เอาละทางปูนไม่มีแล้วมีแต่ทางดินแล้วทีนี้ วันนี้ก็คือมีแค่เราที่เขาเข้ามารับอ่ะ เป็นทางแบบนี้ไปอีกสี่กิโลทุกคน นั่งไปยาวๆแล้วเดี๋ยวถึงแล้วเราจะ อัปเดตไป ป่าแบบ ดิบชื้นเป็นมีมอสขึ้นมีเฟิร์นขึ้นเขียวๆต้นไม้สูงต่ำ ผ่านช่องเขาเล็กๆอากาศเย็นๆนะฮะ ระวังกิ่งไม้นะ ต้องบอกก่อนว่าถ้า เรามาในช่วงที่เป็นฤดูฝนอาจจะขึ้นไม่ได้อาจจะเข้าพักไม่ได้ คือพี่เขาไม่แนะนำเลยเนาะไม่รับไม่รับลูกบ้านเลยอ่ะไม่รับทัวร์เลยอ่ะเพราะมันอันตรายใช่
ใช่ มันอันตราย
อันตรายมากๆต้องใช้คนที่มีประสบการณ์นะถ้าจะขับแบบนี้นะครับ อันนี้คือฝนหยุดแล้วพี่เขาเลยลงมารับเราได้ ตรงนี้นะครับจะเป็นทางดินลูกรังแล้วนะครับเป็นดินสีแดงเลยดินเปียกๆเลย ก่อนหน้านี้เราเจอปูนคอนกรีตแต่ว่าตอนนี้ เป็นทางดินหมดแล้วไม่มีปูนแล้วครับเข้ามาในช่องเขานี้ที่จะเข้าไปที่พักเรา ต้องใช้คนที่ชำนาญ ขับรถมาได้แต่อันตรายมาก ต้องให้คนที่เป็นคนพื้นที่เลยขับมาผ่านช่องเขาตรงนี้ โอ้โหเป็นไง ไส้กองรวมกันหมดแล้ว
อันนี้คือเบา
อันนี้เบาๆเบาๆดูข้างหน้าก่อน
ๆโอ้จริง
อันนี้อันนี้แค่เบาๆดิเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า อ่าเฮือ อ่าเฮือ โอ้โห ดินล้วนๆอ่า ยอดแล้ว กอดแน่นๆนะครับ โอเค หลบกิ่งไม้ด้วย ทางลูกรังด้วยเอา อีกหนึ่งกิโลถึงแล้วครับ หนึ่งกิโลกับการเข้าป่าดิบชื้น มันหลุมเพียบ
อะไรนะ
หลุมเพียบ
ผมชอบอ่ะ
เอ้ยนี่แหละรสชาติ
แล้วตอน
ตอนมานั่งอย่างสบาย
โอ้ยขับเก่ง
ต้องขับเก่งจริงอ่ะ โอเคครับ หนึ่งกิโลสุดท้ายก่อนถึงบ้านพักไร้สัญญาณโทรศัพท์ไร้ไฟฟ้าใช้ของเรา ค่อนข้างที่จะโคลงเครง นี่ ดินยังแบบว่าเปียกๆอยู่เลยนะเพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดตกนะครับอันนี้คืออันตราย ต้อง นั่งเกาะดีๆเลย ดินมันไหลลงไปข้างล่างแบบนี้ หนึ่งกิโลสุดท้ายนะ ก่อนถึงที่พักของเรา เกือบจะอยู่บนยอดภูเขาแล้วอ่ะเนาะ
อืม
คือเราเห็นที่พักอื่นอาจจะอยู่สูงแล้วนะ
อืม
อันนี้คือขึ้นมาสูงอีกไม่รู้กี่ชั้นของของชั้นภูเขาเลย
ใช่
เรียกว่าไม่มีสายไฟแล้วอะเท่าที่เห็นคือสายไฟมัน
ไม่มีแล้ว
มันหยุดไปมาตั้งแต่เมื่อหนึ่งกิโลที่แล้วอะที่เป็นสายไฟอะอันนี้คือไม่มีไฟฟ้าละ
ใช่
ก็จะไม่มีสายไฟไม่มี เขาเรียกว่า อะไรที่เกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตเลยสายอินเทอร์เน็ตก็ไม่เข้าแล้วเสาไฟไม่มีอ่ะ
อืม
อ่าใกล้ถึงแล้วทุกคนหนึ่งกิโลสุดท้าย มันก็ยังชันอยู่นะครับชันอย่างต่อเนื่อง <laughs> โอ้ถึงแล้วทุกคน ในที่สุด เราก็ขึ้นมาถึงบ้านปางตาดแล้ว นี่ สิ่งที่เราต้องการคือแบบนี้ในป่า
สุดยอด
นี่มีไอ้ตัวเล็กมาต้อนรับเรา โอ้น้ำมีตลอดทั้งปีเลยนะ
โอ้สวยอ่ะ
ถึงแล้วครับ สดชื่น
เย็นแน่สวยมากเลย นี่มันมาแล้ว
สี่เป็นสี่กิโลที่คุ้มค่าแล้วครับ สมใจอยาก <laughs> ผมมันน่าจะเย็นแบบนี้ครับทั้งวันทั้งคืน ข้างบนเป็นไร่ชา แบกกระเป๋ากันครับผมโอเคแบกกระเป๋ากัน เย่ได้แล้ว
เดี๋ยวช่วยเอาไป
ได้ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเอากระเป๋าดำไปให้ค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะไป เอ๊ะ มาเป็นกลุ่มเลย ไม่มีอาหารมาให้เลย
เขาเอากระเป๋ากล้อง
อ่ะ ไปแล้วล่ะเดี๋ยวเราไปบ้านนี้ไปหวัดดีแม่ก่อน เข้าบ้านพักก่อนละกัน <coughs> ไป เย่
เออนะ
<laughs> มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสอง
พักหลังนี้เนาะ โอ้เย็นมากเลย
สวัสดีค่ะ
ให้ ธรรมชาติมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่พักกัน โอ้ฝนตกโอเคครับ โอ้ นี่แหละใช่ เราจะมีน้ำเนี่ยพี่เอาน้ำมาเติมให้แล้วสวยมาก อ่ะ
เก่งมากเลย
ใช่ เอาของเก็บนี้ก่อน โห แย่ละ
แย่
แย่ละ บ้านหลังนี้แย่ละ โอ้ โห
สามหลังก็คือหลังนี้แล้วก็ตรงไหน
ใช่แต่วันเนี้ยเหมือนวันเนี้ยจะมีแค่เราเลยทุกคน
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีไฟไม่มีสัญญาณ
ไม่มีไฟ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ใช่
มีแค่น้ำธรรมชาติและป่าเท่านั้นนี่คือ โหฝันเลยอะ <laughs> เหมือนฝันเลยอะ มันเป็นหมู่บ้านในฝันเขาเรียกหมู่บ้านในฝัน ห้อมล้อมไปด้วยอากาศตอนเนี้ยเป็นเวลาเกือบบ่ายโมง อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบต้นๆยี่สิบกว่าองศา
ใช่
ด้านล่างนี่ก็คืออุ้ยเขาก็ ตัดไม้ไผ่นะพัฒนาไปเรื่อยๆให้มันดูแบบสบายตาแต่ทุกอย่างคือยังคงเดิมยังเหมือนเดิมแบบ
อืม
แม่ก็น่ารักนะมาต้อนรับเรา ดูสิ โหเราไม่ได้ช่วยขนเลย
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรา
คนของ
ในเมื่อไม่มีไฟฟ้าใช้เรามาดูที่พักกันดีกว่าว่าจะหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้เขาก็จะมี ให้ดริฟกาแฟได้ด้วย โหน่ารักมาก เป็นบ้านที่น่ารักมาก
มาพาไปดูห้องนอน
ๆเรามาดูบ้านพักของเราดีกว่านะครับหลังนี้ในหมู่บ้านนี้มีแค่เรานะหลังนี้เลย
ชื่อว่าบ้านใบเมี่ยง
ชื่อว่าบ้านใบเมี่ยงนะบ้านที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นโซลาร์เซลล์ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนของเรากันนะวันนี้ นี่ผ้าปูสีแดงสีชมพู หวานแหวว นะครับเขาจะมีมุ้งให้แบบนี้นะ แล้วก็หน้าต่างแบบมินิมอลมินิมอลนะครับมองออกไปเห็นวิวด้านนอกเลย ที่นอนหอมนะสะอาดด้วย หอมแล้วก็สะอาดเลยนะครับเนี่ย นอนกันสองคนนะครับตรงนี้บ้านหลังนี้ ไม่มีไฟฟ้านะอันนี้คือแสงไฟจากโซลาร์เซลล์ อากาศเย็นมากไม่ต้องมีแอร์ก็ได้ตรงนี้ ห้องก็กว้างประมาณหนึ่งครับนอนไม่ได้ไม่ได้เบียดกันอะนอนสองคนได้สบายๆเลย เขาจะทำเป็นไม้ไผ่นะฮะแล้วก็สานกันแบบเนี้ยน่ารักมาก ทำได้สวยเลยครับ มีผ้าม่านน่ารักมากเลยนี่ครับหน้าต่างนี้จะมองเห็นวิวด้านนอกนะครับ ออกไปเห็นสวนต้นไม้ นี่เป็นสวนที่อุ้ยเขาปลูกไว้ที่แม่เขาปลูกไว้ธรรมชาติมาก ต้องบอกว่าเปิดได้แค่ดวงเดียวถ้าคุณใช้ไฟตัวอื่นอะไฟตรงนี้จะดับเพราะไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์ที่เขากินแสงพระอาทิตย์มา
แล้วดูเขาทำโคมไฟ
โคมไฟน่ารักมากนะฮะรองเท้าใส่ในห้องน้ำที่นั่งคือนั่งสบายนะ
อืม
หุยห้องอาบน้ำเราใหญ่มากครับ <laughs> โหห้องน้ำใหญ่มากแทบจะเป็นห้องนอนไปแล้ว
ห้องน้ำใหญ่มาก
มีความชื้นและเย็นมากนะฮะปูนที่ยืนอยู่ ห้องน้ำสะอาดนะครับสะอาดเลยดูดีเลย น่ารักเลยอ่ะบ้านหลังเนี้ย แล้ววิวคือพาโนรามาเลยรอบทิศเลยรอบบ้านเราเลย มีต้นไม้ ปลูกตามนี้ครับสวยครับสวย นี่แหละในฝันเลยที่เรามอง เข้ามาแล้วแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะในหมู่บ้านนี้ปรากฏว่าเข้ามานี่คือเกินคาดมากมีน้ำทั้งปีมีน้ำให้ใช้นะครับโซลาร์เซลล์เขาจะเก็บแสงไว้ตรงนี้ เดี๋ยวน่าจะพักกินข้าวกันก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย อากาศยังชื้นๆอยู่เลยอ่ะ โอ้ทำบ้านได้น่ารักมากครับ ตรงนี้คือนอนเล่นได้อ่านหนังสือได้นอนเล่นอ่านหนังสือได้เลยตรงนี้เป็นวิวนั่งมองน้ำไหลผ่านหน้าบ้านโหเป็นอะไรที่ โคตรดีอะทุกคนไม่ได้อวยนะต้องมาลองสัมผัส ต้องมาลองสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายแล้วเดี๋ยวเราหาอะไรกินกันก่อนนะหิวหิวหิว